งานการไม่ทำ นั่งปั้นลำตกปลาอย่างเดียวครับผม ตรงเนี้ยครับ
ได้เดือนหนึ่ง
สวัสดีครับผมตกปลาที่แพธาราครับ
ของเองกี่คัน
มีรางวัลนะครับ มีรางวัลด้วย
สามพัน
เอาโอเคสูสีหมดนะโอเคนะ
นะครับ
คันใครคันมันนะเออโอเคนะแต่เงินแต่เงินกับพี่ตกได้คือวางวางสนุกนะเข้าใจวางสนุกไหม ใครได้ต่อจากพี่อดเฮ้ยแล้วเดี๋ยวค่อยรับไป โอ้ตัวร้อยโอ้เองเองได้ตก